Tarotbot มาแล้วจ้า เป็นชุดที่มาไม่ทันตอนที่ เขามีเรียกว่าอะไรมีคนปล่อยเพราะเป็นไพ่หายาก มันก็เลยพอดีมีเหมือนน่าจะมีลงใหม่ น่าจะมีลงมาใหม่ก็เลย เห็นมีคนขายอยู่แล้วก็ทาง Etsy ก็มีออเดอร์ ทีนี้อันนี้ก็คือซื้อจากร้านไทยเนี่ยแหละ แพ็คมาอย่างดี แต่พอแกะมาแล้วมันก็จะเป็นประมาณนี้ กล่องกระดาษธรรมดาไม่ได้มีอะไร ทั้งฝาทั้งนี้เลย แล้วก็ตัวนี้ คู่มือจะเป็นแบบ มีอธิบายเฉพาะเป็นไพ่22ใบ แล้วก็ถ้าเป็นตัวชุดเล็กจะเป็นแค่ keyword สั้นๆเฉยๆ แล้วก็จะมี16ใบที่เป็นโบนัส ก็เป็น keyword ให้ธรรมดา อันนี้ก็คือไม่มีอธิบายอะไรเยอะเนาะ แล้วก็อธิบายพื้นฐานคืออ่านตามรายละเอียดได้เลย แต่ที่มันแอบผิดหวังนิดนึงตรงที่ ด้านหลังไพ่สีไม่เท่ากัน อันนี้อาจจะไม่ค่อยเห็นนะ ดูในเนี้ย แต่ของจริงอ่ะ มันจะค่อนข้างต่างกันพอสมควร มันจะมีออกม่วงออกเทาด้านหลัง แล้วก็จะมีบางใบที่ มันเป็นขอบบนเห็นไหม ขอบมันลอกแล้วก็ติดกันมาอย่างเงี้ย จะมีอยู่บางใบที่เป็นอย่างนี้ เห็นไหม เห็นไหมว่าสีไม่เท่ากันชัดมาก แล้วก็สันเนี่ยสันทำดำจริงแต่ว่ามันก็จะเป็นแบบไม่ดำทีเดียวมันดำแบบ เนี่ยดำแบบ ด่างๆเหมือนอารมณ์แบบไพ่จีนอ่ะ นี่ก็ไม่แน่ใจว่าจริงๆงานเขาเป็นอย่างนี้แบบอยู่แล้วหรือเปล่าหรือเป็นไพ่ก๊อป ที่ก๊อปเกรดดีอะไรประมาณนี้ แต่ราคานี้ไม่น่าก๊อปไงเพราะมันเป็นอะไรเพราะมันเป็น ตั้ง 2,000 กว่าบาทมันไม่น่าเป็นไพ่ก๊อปละ แต่ทีนี้ว่ามันก็เลยมันสภาพที่แบบว่า แอบนิดนึงนั่นคิดว่าน่าดีกว่านี้ ทีนี้หน้าไพ่ก็จะเป็นอันนี้เรียงใหม่แล้วเขาเรียงมาเป็นไพ่นำ16ใบแล้วก็เป็นขั้นเหมือนแปลกๆอ่ะขั้นแปลกๆเรียงมาแปลกๆอันนี้ก็คือเรียงมาใหม่แล้ว ก็คือ16ใบอยู่ข้างหลัง เอา16ใบให้ดูก่อน นี่คือไพ่พิเศษ16ใบ ไพ่เมเจอร์ อ่านแล้วจะเวทได้เลย เนี่ยมันติดกันนิดนึงมันจะแบบมีแบบ ติดกันอ่ะมันจะไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อย smooth เท่าไหร่อันนี้ เนื้อกระดาษธรรมดาเลยอ่ะ อันนี้ก็แยกมาแล้วเพราะว่าตอนแรกมันติดกันแบบ ต้องงัดออกเอง นี่ก็ไพ่ ไม้กระทาไม้กายสิทธิ์ ถ้าไหนข้ามๆไปก็นั่นแหละแสดงว่ามันติดกัน เพราะมันค่อนข้างติดกันหลายใบอยู่ ที่มองค่อนข้างคาดว่ามันจะดีกว่านี้แต่มัน มาแบบนี้ ไพ่ดาบ เห็นไหม จะว่าข้างติดกันหน่อยๆมันจะไม่ถึงกับแบบ smooth เท่าไหร่ มันจะเกาะกันนิดนึงนี่ขนาดเอาออกนะ ก็ไพ่เหรียญ จะประมาณนี้ ก็มันก็อยู่ในกล่องได้เลย